คุณผู้ชมครับสาวสวยที่นั่งอยู่นี้แหมตัดกล้องมาได้แล้วเห็นหน้าไปแล้วนี่โชว์ไปเลยเป็นใคร
ครับผม อา อา
นะฮะเคยมาแล้วนะฮะคุณเจนสวัสดีครับ
ครับผม คุณเจนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีก้องสวัสดีพี่
คุณ
ับ
เต๋อด้วย
เจนนะเวี
สวัสดีคร
ค่ะ
ยร่าคัอลลาเจนรังนก
บ
ค่ะ
คือการดูแลผิวเนี่ย
ค่ะ
คือดูแค่ภายนอกไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มันต้องดูไปถึงภายในเลย
ใช่เลยค่ะ
ภายในดูยังไงเราจะแหวกตัวเข้าไปเหรอ
ไม่ค่ะ เราต้องดูแลตั้งแต่ภายในค่ะ เราก็จะดูดีสู่ภายนอกค่
ครับ
อ๋
ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ได้ค่ะ คือจริงๆเนี่ยที่เจนตั้งใจทำคอลลาเจนตัวนี้ขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าถือว่าปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของสาวไทยตอนนี้เลยค่ะ
ครับ
ใช่
อาจจะเนื่องด้วยว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนด้วยค่ะ
อืม
แดดแรงนะคะ
ครับ
ฝ้าแดดเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมาก
ขอเสริมได้ไหมไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
เออ
ๆค่ะ
ผู้ชายก็เป็น
ใช่คุณผู้ชายก็เป็นได้นะคะ
อืม
ฝ้าไม่ได้เกิดได้แค่ผู้หญิงค่ะ
ใช
แล้วบา
่
ครับครับ
งท่านเนี่ยคือเป็นฝ้าลมฝ้ากรรมพันธุ์ก็มีอย่างตัวเจนเองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เป็นฝ้าตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะอย่าง
นี่เจนเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นช่วงอายุ 20 กว่าได้หลังคลอดค่ะ
โอ้โห
เจนเป็นฝ้าหลังคลอดที่แบบ
อ๋อเป็นฝ้าหลัง
เยอะมากๆเลยตามโหนก
ครับ
ครับ
แก้ม แล้วพวกฝ้าเนี่ยจะเกิดจากจุดน้ำตาเล็กๆนะคะ
ครับ
บนใบหน้า
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยชะล่าใจไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะ ปล่อยปละละเลย ฝ้าเนี่ยจะลามทั้งหน้าเลยค่ะ เป็นทั้งโหนกแก้มทั้งคางทั้งหน้าผากได้เลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วคือตัวนี้นะคะ เจนก็เลยตั้งใจทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝ้าค่ะ
โอ
ครับ
้
ใช่ อย่างบางท่านเนี่ยคือลงไปเลเซอร์ก็แล้วนะคะคือหน้าไหม้ด้วยแล้วก็ไม่
เออ ครับ
เออ
ดีขึ้น
ครับ
ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ เพียงแค่ทานไปนะคะ ตัวนี้จะช่วยดูแลแล้วก็ลดการเกิดฝ้าตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่คิดค้นสูตรนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
นานไหมกว่าจะออกมาได้
ประมาณ 2 ปีได้ค่ะ
โอ้โห
2 ป
เจนเนี่ยได้ลองีทานกับตัวเองมานะคะกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวแล้วก็ดีที่สุดค่ะ
ครับ
อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะมีนวัตกรรมนะคะ คือเป็นนวัตกรรมเทโลเซิร์ตค่ะ ตัวนี้นะจะช่วยเข้าไปช่วยนะคะ ลดการเกิดฝ้าตั้งแต่ต้นตอเลยค่ะ แล้วก็
ครับ
ขออธิบายนิดนึง หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าสาเหตุของการเกิดฝ้าจริง
จ้ะ
ๆ แล้วนะคะ เกิดจากอะไรคือในร่างกายเราเนี่ยจะมีตัวโครโมโซมชื่อเทโลเมียร์ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้นะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเทโลเมียร์เนี่ยมันจะหดสั้นลงทำงานได้น้อยลงหรือว่าคอลลาเจนเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือมันทำงานได้น้อยลงตามอายุใช่
ครับ อื ม
ก็คือ
ครับ
ไหมคะ
เสื่อมไปตามอายุคือ
ใช่
อ้อ
เราหลีกไม่พ้นหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะคือมันเสื่อมตามอายุอย่างแน่นอน
เออ
ฮะ
คือสังเกตกันง่ายๆเลยนะคะ อาการเซลล์เสื่อมต่างๆเนี่ยหลายท่านอาจจะเกิดฝ้าได้ง่ายค่ะ ผิวดำผิวหมองคล้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะกระดูกดังก๊อบดังแก๊บปวดข้อปวดเข่า อันนี้คือเซลล์เสื่อมเหมือนกัน
อ๋อ
อ้อ
บางท่านนี่คือเล็บเปราะบางผมร่วง อันนี้ก็เซลล์เสื่อมเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ซึ่งตัวเวียร่าเนี่ยจะตอบโจทย์มาก
ผม
เขาจะเข้าไปดูแลเจ้าเทโลเมียร์เนี่ยให้มันยืดอายุยาวทำให้ผิวของเราเนี่ยดูใสดูเปล่งปลั่งหน้าใสนะไม่มีฝ้าแล้วก็เหมือนสาว3,000
อ๋อ
ปีค่ะ
โอ้
อ๋อ
ใช
นี
อ่ะเห็นด้วยเห็นด้
่
่
วยนี่เห็นด้วย
นะคะของสาว3,000 ปีค่ะ
เออสวยวันสวยคืนนะคุณเจนอ่ะ
นะฮะ
ค่ะเลข 3แล้วก็คือก็ผิวยังดูดีอยู่เลย
เออ
นี
ใช่
ใช่ไหม
่
ใช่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 
แต่ว่า ปกติแล้วเราจะรู้จักรังนกในฐานะของอาหารเสริมที่ทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยจะดีขึ้นแต่ว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปยังไงมายังไงถึงมีไอเดียว่าเอาสารรังนกมาสกัดแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของผิวหรือว่าฝ้าได้
ค่ะ เอาจริงๆคือตัวสารสกัดเนี่ยเจนมั่นใจเลยว่าเจนเนี่ยตั้งใจแล้วก็คิดค้นมากๆเลยคือสารสกัดของเรานะคะนอกจากตัวรังนกเกรดพรีเมียมแล้วเนี่ยยังจะ
ครับ
ครับ
มีนะคะผงมะพร้าวบริสุทธิ์ค่ะแล้วก็เจนใส่คอลลาเจนไปเพิ่มอีกทั้งหมด3 type ก็คือจะช่วยดูแลในเรื่องของปัญหาผิวแบบครบจบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะแล้วก็ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากกว่า30ชนิดเจนมั่นใจว่าไม่มีแบรนด์ไหนให้เยอะกว่าของเจนในท้องตลาดแล้วค่ะ
อ๋อครับ
คือจัดเต็มไปเลยเนาะ
อ๋อ
จัดเต็มไปเลยเพราะว่าเจนตั้งใจว่าอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยทานแล้วเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลชัดเจนค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาฝ้าได้จริงฝ้าจางลงตั้งแต่3วันแรกเลยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮ
รับประทานยังไงอ่ะ
วิธีรับประทานง่ายมากๆเลยค่ะนี่เลยค่ะในซองนะคะเราจะมีเป็นซองเล็กๆแบบนี้ให้
ครับ จ้ะ
ครับ
สามารถพกพาใส่กระเป๋าไปได้เลยอย่างบางท่านเนี่ยเอาต่างจังหวัดเจนเข้าใจว่าเขาไม่อยากถือซองใหญ่ไปอยู่
พกพา
อา
แล้วเจนเลยทำซองเล็กแบบนี้มาให้นะคะ
ครับ
ครับครับ
นี่เลยค่ะชงทานนะคะวันละแค่1ซองเท่านั้นแล้วตัวนี้เนี่ยชงกับน้ำเปล่านะคะจะบอกว่าละลายง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเจนให้ดูคนแป๊บเดียวค่ะ ละลายแล้ว
อืม อ๋อ
อ๋อ
นี่นะคะแล้วก็จะหอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆค่ะตัวนี้นะคะหรือว่าใครอยากจะทานสูตรเจนก็ได้อย่างตัวเจนเองนะคะจะชอบทานคู่กับกาแฟดำใช้แทนครีมเทียมหรือคอฟฟี่เมทได้เลย
อ๋อ โอ้ด
อ๋
ี
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไขมัน
อ
0% น้ำตาล 0% ค่ะ
งั้นก็
มีโรคประจำตัวทานได้
อ้อๆๆๆ
ทานตอนเช้าเลยได้ไหม
ทานตอนเช้าได้เลยค่ะก่อนออกจากบ้านค่ะหรือว่าอย่างที่เจนบอกว่าเจนนะชอบทานกาแฟดำแล้วตัวนี้คือเทลงไปเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่คอฟฟี่เมทแต่ของเรานะคะไม่อ้วน
ครับ ได้กาแฟกลิ่นมะพร้าวด้วย
ใช่ค่ะเป็นกลิ่นมะพร้าวหอมอ่อนๆค่ะแล้วก็มีโรคประจำตัวทานได้ค่ะ
อา
อ่ามีโปรไหมวันเนี้ย
แน่นอนค่ะว่า
เป็นไงเสียงอ้อนน่าดูด้วยมีโปรไหมอ่ะ
มารายการทั้งทีค่ะเจนมีโปรมาฝากอย่างแน่นอนนะคะสำหรับแฟนๆรายการค่ะ1ห่อใหญ่แบบนี้นะคะปริมาณ
ครับ จ้า
300,000 มิลลิกรัมค่ะราคาอยู่ที่890นะคะวันนี้เจนไม่ขายค่ะนี่เลยค่ะซื้อ1ค่ะแถมให้อีก1 2ห่อใหญ่ปริมาณมากถึง 600,000 มิลลิกรัม40ซองค่ะจ่ายเพียงวันนี้นะคะ390 บาทเท่านั้นค่ะ
หา
1 แถม1
จริงปะเนี่ย
1แถม 1ค่ะแต่ยังไม่พอค่ะมีโปรเด็ดกว่านี้ค่ะ
390 บาท
ครับ
โปรนี้เจนไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนนะคะตุนได้ตุนโปรนี้ค่ะ2แถม3นะคะ5ห่อใหญ่รับไปเลยค่ะจ่ายเพียง850
ครับ
บาทเท่านั้นนะคะปกติราคาเต็มอยู่ที่
โอ้โฮ
225 บาท
อุ้ยตายไว้กรีด
โอ้โห
โปรนี้นะคะ จัดส่งฟรีปลายทางของเราไม่บวกเพิ่มค่ะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์ได้เลย @va1688 นะคะ หรือโทร 095-129-3336 ค่ะ หรือว่าใครอยากเน้นง่ายๆ ไวๆสแกน QR Code หน้าจอได้เลยค่ะ มีทีมรอตอบค่ะ
ส่งฟรีไหม
นี่
ส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
โอ้โหรีวิวเป็นไงบ้างรีวิว
โอ้โห
ของเรานะคะรีวิวผลตอบรับคือดีมากๆเจนเนี่ยได้นะคะ ตั้งใจเนี่ย repackage ใหม่นะคะเราก็ปรับโฉมใหม่ปรับสูตรใหม่ทุกอย่างผลตอบรับคือดีมากๆเลยลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อไปนะคะ
ครับ
แล้วก็กลับมารีวิวสั่งซื้อซ้ำให้กับเรานะคะ มากถึง 99% กันเลยค่ะ ลูกค้าแบบพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าน้องเจนทานดีมากนะคะ ฝ้าเนี่ยจางลงผิวขาวใสออร่าเหมือนติดไฟให้ผิวเหมือนพกไฟตลอดเวลาเลยค่ะ
โอ
โอ้โห
ใช่
้
และยังไม่พอนะคะ แบรนด์ของเราค่ะ ได้รับรางวัล Brand Top Beauty Award ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าแบรนด์ของเราเนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝ้าได้จริง ทานแล้วเห็นผลจริงเห็นผลชัดเจนค่ะ อยากให้เปิดใจลองทานกันเลยสำหรับใครที่มีปัญหาผิวต่างๆ เรื่องฝ้าหรือว่า
ครับ
มีอาการนะคะ ผิวดำผิวหมองคล้ำอยากจะผิวเปล่งปลั่งเหมือนสาว3,000 ปีค่ะ
นี่อันนี้คือทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
โป
ใช่ค่ะทานในทุกเพศทุกวัยค่ะสำหรับโปรโมชั่นหนูเจนย้ำกันอีกทีนะคะ1ห่อใหญ่890วันนี้เจนไม่ขายค่ะ
รมาโปรมา ครับ
รับไปเลย1แถม1 2ห่อใหญ่นะคะ600,000 มิลลิกรัมค่ะ จ่ายเพียง390 บาทเท่านั้นค่ะหรือใครอยากได้โปรเน้นความคุ้มนะคะ
ครับ
โปรโมชั่นนี้ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนค่ะ ตุนได้ตุน2แถม3 5ห่อใหญ่ค่ะ850 บาทเท่านั้นค่ะ ทานได้เกือบ 3 เดือนเลยนะคะ ย้ำเบอร์กันอีกที 095-129-3336 ค่ะ หรือ add ไลน์ได้เลย @va1688 ค่ะ
ใน1ซองใหญ่นี่คือจะมี 20ซองเล็ก
จะ มี 20 ซองเล็กค่ะใช่ค่ะปริมาณเราเยอะมากๆนะคะทุกคน
อ๋อ อย่างนี้ โปร2แถม3นี่เท่ากับว่าได้100ซองเล็กเลย
ใช่โปรนี้คุ้มจริง
ในราคาเพียงแค่เท่าไหร่นะฮะ
850 บาทเท่านั้นค่ะ
850 บาทโอ้โห
แล้วโปรนี้เจนไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนนะคะให้เฉพาะแฟนรายการ100สิทธิ์ท่านแรกเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะเดี๋ยวย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ
ครับผม
ครับ
095-129-3336 ค่ะ หรือว่าใครสนใจ add ไลน์ @va1688 ได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
คุณผู้ชมต้องรีบ่นะคุณเจนเขาไม่ได้แบบว่าว่างบ่อยมานะ
นี อ๋อใช่ ครับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะนานๆมาทีแบบนี้นะครับเอาโทรเลย
ครับ
0951293336 นะครับขอบคุณคุณเจนมากๆเวียร่าคอลลาเจนรังนกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พาคุณผู้ชมไปพักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลรอคุณผู้ชมอยู่ครับ